สวัสดีครับ เคสนี้ก็จะเป็นการทำสีผมนะครับผม ลูกค้า request สีเทาประกายม่วงนะครับ สีค่อนข้างดำสนิทนะครับ เนื่องจากปิดผมขาวมาประจำนะครับ เราต้องทำการล้างก่อนนะครับผม อ่า การล้างก็จะได้ระดับ แปด ระดับ เก้า ระดับ สิบ ประมาณนี้ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ อ่า เสร็จแล้วก็เป็นการทำ ทำสีนะครับ ค่อยๆแต้ม ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สีก็จะได้ตามต้องการ ถ้าเราฟอกให้สะอาดให้เนียนนะครับผม ขั้นตอนการฟอกเราค่อนข้างแบบใช้น้ำยาให้เยอะให้ชุ่มนะครับ อย่าประหยัดน้ำยานะครับผม อ่า สีสวยไหมครับ สีเทาประกายม่วงเนี่ยเป็นสีที่ลูกค้า request เยอะมาก ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ ผลงานจากทางร้าน ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้พี่เล็กด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด ก็ดูคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ